ไปมาดูข้อสอง <coughs> นะครับ ข้อสอง ฝึกตีโจทย์ใหม่ นะครับ พื้นที่ สามเหลี่ยม อาร์ เอส ที มีพื้นที่เท่ากับเท่านี้ ตารางเซนติเมตร นะครับ สามเหลี่ยม มีพื้นที่ สามเหลี่ยมอะไรไม่รู้นะครับ แต่มีพื้นที่นะครับ อาร์
เรียนห้าม
เอส ที
แล้ว
มีพื้นที่ ห้าสิบสอง ตาราง ซม นะครับ มีความสูง มีความสูง น้อยกว่า สอง เท่าของความยาวฐาน เอส ที นะครับ อยู่ สาม นะครับ ฐานก็คือ เอส ที นี่คือฐาน นะครับ อันนี้คือสูง นะครับ สมมุติว่าใส่มุมฉากก็ได้ครับ นะครับ หรือไม่ก็วาดสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แบบนี้ก็ได้ ลักษณะนี้ครับ แล้วก็นี่คือสูง แล้วแต่จะวาด ซึ่งมันก็ไม่ ไม่ใช่เรื่อง ผิดนะครับ ข้อนี้ รูปแบบนี้ก็คือตรงสอดคล้องกับโจทย์เหมือนกัน นะครับ สูง ทีนี้ มีความสูงน้อยกว่า สอง เท่าของความยาวฐาน นะครับ มีความสูงก็ต้องเอา น้อยกว่า สอง เท่าของความยาวฐาน อยู่ นะครับ เหมือน แปด เนี่ยนะครับ เหมือน ห้า น้อยกว่า แปด นะครับ อยู่ สาม อย่างเงี้ย ห้า น้อยกว่า แปด อยู่ สาม ต้องเอา แปด ตั้งก่อนแล้วก็ลบด้วย นะครับ ห้า แล้วเท่ากับ สาม เห็นไหมครับ แปด ตั้งก่อน สิ่งที่มันยาวกว่าตั้งก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นมีความสูง ตรงนี้น้อยกว่า สอง เท่าของความยาวฐาน แสดงว่าถ้าให้ ให้ฐานเป็น x นะครับ ฐานเป็น x ความสูงน้อยกว่า สอง เท่าของความยาวฐาน นะครับ
มีตัวเลขอยู่หน้าวงเล็บเอาตัวเลข
น้อยกว่า สอง เท่า สอง เท่าของความยาวฐานน้อยกว่า สูงน้อยกว่า ตัวที่เป็น สอง เท่าของความยาวฐานเนี่ย มันต้องมาก่อน นะครับ น้อยกว่าคือลบ
ตัวเลขอยู่หน้าวงเล็บเอาตัวเลขเข้า
นะครับ ลบสูงนั่นเอง นะครับ เท่ากับ สาม ลักษณะนี้นะครับ
เมื่อได้แบบนี้แล้ว
ถูกไหมครับ
สมการที่
มีความสูงน้อยกว่า สอง เท่าของความยาวของฐาน เอส ที อยู่ สาม
ไม่อยู่กับซ้ายหมด
นะครับ มีความสูง สูงตรงนี้ต้องมาที่หลัง น้อยกว่า สอง เท่าของความยาวฐาน นะครับ อยู่ สาม คือลักษณะนี้ นะครับ จงหาความยาวของฐาน เอส ที ต้องหา x นั่นเอง นะครับ หา x นั่นเอง ลักษณะเดียวกับข้อเมื่อกี้นี่เลย เพราะฉะนั้นสูง เราไม่รู้ ก็คือ สาม บวกสูงนะฮะ ลักษณะนี้นะครับ ครูจะย้ายสูงมาไว้ฝั่งนี้เพื่อให้สูงเป็นบวกนะครับ แล้วก็ย้าย สาม มาไว้ฝั่งนี้ นั่นเอง นะครับ นะ นั่นเอง เพราะฉะนั้น สาม จะมาฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สาม เพราะฉะนั้นสูงจะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม นะ นะครับ สูงเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม นะ ฐานกับสูงเรารู้แล้วนะครับ ทำนองเดียวกันนะครับ มีพื้นที่ นะครับ มีพื้นที่เท่ากับเท่านี้ มันต้องเอาพื้นที่เนี่ยมานะครับ มา
ไม่น่าจะได้แล้วเพราะมัน
ตั้งสมการต่อจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะได้สมการ
เข้าไปวางแล้วใส่แล้ว
นะ ได้สมการเท่ากับเท่าไหร่ มีพื้นที่ แต่นี่พื้นที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นะครับ ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับฐาน x นะครับ แล้วคูณสูง คูณด้วย สอง เอ็กซ์ ลบ สาม ลักษณะนี้นะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ ห้าสิบสอง
คนอื่นเห็นไหม
นะครับ เท่ากับ ห้าสิบสอง นั่นเอง นะครับ สลับไปหน้า ต่อไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสมการตรงนี้จึงเป็นสมการที่เราจะนำไปหาค่า x นะครับ
จะตกไหม
นะ ก็จะเป็น <coughs> นะก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้ก็เป็น x คูณกันนะครับ ก็เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ ลุยเข้ามานะครับ ลุยเข้ามา ลุยเฉพาะตัว x เข้ามา ชุบ
หมดเลยเหรอ
ก็จะเป็นลบ
อะไรวันนี้
สาม เอ็กซ์
เอ้าหมดเวลาแล้วอ่ะ หมดยัง
เท่ากับห้าสิบสองลักษณะนี้นะครับตรงนี้ก็ย้ายข้างไป
งั้นเดี๋ยวครูทำข้อแปดแล้วส่งไปในไลน์ได้เลย
จะเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง
เดี๋ยวครูทำข้อแปดแล้วส่ง
นะครับเหลือสองคูณตลอดนะครับลบ สามเอ็กซ์เท่ากับ
ให้หนูลองทำข้อ
ห้าสิบสองคูณสองลักษณะนี้
ข้อสิบสามอ่ะเดี๋ยวครูให้หนูทำข้อสิบสาม
นะครับลักษณะนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ ตรงนี้คูณกันนะครับก็เป็น
อ่ะงั้นมีใครที่ยังไม่เช็คชื่อ
ลบด้วย
ตอนนี้มี
สี่ สอง ห้าสิบ เท่ากับศูนย์ นะครับ
ทำไมช้า
เลขค่อนข้างเยอะนะฮะก็สามพจน์สองเล็บ โจทย์ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาส่วนใหญ่มันจะหาคำตอบได้ลงตัว นะครับเพราะว่ามันมีเป็นเป็นโจทย์ปัญหาที่เป็นเกี่ยวกับ
ข้อแปด
สถานการณ์จริงๆนะเพราะนั้นตรงนี้ก็ได้สองคูณหนึ่ง
แปดมีดอก ห้า
นะครับแต่หนึ่งร้อยสี่เนี่ยต้องเอามาหารสั้น
ห้าและลบสี่
สอง ห้า สิบ สอง สองสี่
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวครูทำให้ดูกันนะ
สองสองสี่ สองหก สิบสอง
ครูส่งไปในไลน์
สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก นะครับก็คือสิบสามคูณกับสองคูณกับสองคูณกับสอง นะฮะ สิบสามคูณแปดได้ไหม ก็คือสิบสามคูณแปดนั่นเอง สิบหก สิบสาม นะครับตรงนี้ก็ถ้าเป็น สิบสามคูณแปดก็เอา เอาเอาแปดฝั่งนู้นมานะครับก็เป็นสิบสามกับแปด สอง แปด สิบหกนี่เป็นสิบสาม สอง แปด สิบหก นะครับมันก็ออกมาโดยง่ายๆเลย นะ นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็สิบหกลบสิบสาม ได้สามอยู่แล้ว นะครับถ้าถ้า สิบหกลบสามตรงนี้ต้องเป็นลบ เพราะลบสิบหกบวกสิบสามต้องเท่ากับลบสาม นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ สิบ สิบหกเป็นลบตรงนี้ต้องเป็นลบด้วย ก็กลายเป็นลบแปด สิบสามคูณลบแปด ก็เท่ากับลบหนึ่งร้อยสี่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นก็ได้แล้วนะครับตรงนี้คู่นี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสิบสาม อ่าบวกสิบสาม กับ กับ x ลบแปดนะครับเท่ากับศูนย์ นะครับลักษณะนี้ก็จะเป็น x เท่ากับ นะครับ x เท่ากับลบสิบสามส่วนสองกับ x เท่ากับแปด ตรงกัน เหมือนกับข้อที่ผ่านมาลบนี่จะไม่ได้เป็นความยาวเพราะนั้นจะตัดลบทิ้ง นะครับคำตอบก็คือ x เท่ากับแปดตัวเดียว นะครับ x เท่ากับแปดตัวเดียวก็ไปแทนแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมลูกนี้มี ก็ถามว่าอะไรครับ จงหาความยาวของ จงหาความยาวของ เอส ที ฐานนั่นเองก็ตอบแปด นะครับฐานก็ยาว เท่ากับ แปด แปด ซม นะครับแปด ซม เอส ที เรียบร้อย นะครับ